สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะฮันเซนมองไปรอบๆและเห็นว่าบนทุ่งหญ้าที่ไร้ที่สิ้นสุดนั้นไม่มีสถานที่ไหนให้เขาซ่อนตัวเลย ดังนั้นเขาจึงใช้ศาสตร์ตงเซียนเพื่อลดพลังชีวิตของตนเองลงและเข้าไปปักปนในฝูงแกะ ยูนิคอร์นสีขาวทั้ง 9 ตัวโฉบลงมาบนพื้นหญ้าอย่างสง่างามฮันเซนซ่อนตัวอยู่ในฝูงแกะ แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่รถม้า เขาสงสัยว่าสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันที่ซ่อนตัวอยู่ภายในนั้น มันต้องเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวมากถึงทำให้พวกแกะหวาดกลัวขนาดนั้น แต่ไม่มีพวกมันตัวไหนเลยที่กล้าวิ่งหนีไป พวกมันทั้งหมดยืนปักหลักอยู่กับที่ขณะที่ตัวสั่นรัว เสียงเอียดดังขึ้นมาขณะที่ประตูรถม้าค่อยๆเปิดออกมา มีคนคนหนึ่งเดินลงมาจากรถม้า และฮันเซนก็ขมวดคิ้วเมื่อได้เห็น คนที่ลงมาจากรถม้านั้นเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก เธอดูอายุไม่เกิน10 ขวบ สิ่งมีชีวิตที่พวกแกะทั้งหมดหวาดกลัวไม่มีทางเป็นเด็กสาวคนนี้ไปได้ ฮันเซนยังคงไม่ละสายตาไปจากรถม้า เขาเชื่อว่ายังจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นตามเด็กผู้หญิงลงมา เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นแค่สาวใช้หรืออะไรทำนองนั้น แต่มันไม่มีใครลงมาอีก และตอนนี้รถม้าก็ดูเหมือนจะว่างเปล่า เด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่ออกมา และในมือของเธอก็ถือมีดอยู่ เธอเริ่มเดินเข้ามาหาฝูงแกะ ฮันเซนหันความสนใจกลับไปที่เด็กผู้หญิง ร่างกายของเธอเป็นเด็กอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างดวงตาของเธอดูเป็นผู้ใหญ่กว่ารูปลักษณ์ของเธอ เผ่านภาฮันเซนสังเกตเห็นรอยที่อยู่บนหน้าผากของเธอ เธออาจจะเป็นหนึ่งในเผ่านภาหรือไม่เธอก็อาจจะเป็นหนึ่งในเผ่าเวรี่ไฮ ถึงแม้มันจะมีความแตกต่างระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์แต่ในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ทั้งสองเผ่าเรียกได้ว่าเหมือนกันไม่มีผิด เผ่าเวรี่ไฮเพียงแค่มีเลือดที่บริสุทธิ์กว่าเท่านั้น เด็กผู้หญิงยกมือขึ้นต่อหน้าฝูงแกะก่อนที่จะถอนหายใจและพูด แกะน้อย ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำแบบนี้ ถ้าพวกเจ้าต้องการจะแก้แค้นก็มาแก้แค้นข้า ได้โปรดอย่าไประบายความโกรธแค้นกับใครคนอื่น หลังจากนั้นเด็กผู้หญิงก็แทงมีดออกไปข้างหน้า มันตรงเข้าไปในหัวใจของแกะและฆ่ามันในการโจมตีเพียงครั้งเดียว เลือดไหลทะลักออกมาจากบาดแผลบริเวณอกของแกะ แต่น่าแปลกที่เลือดไหลออกมานั้นไม่ได้หยดลงไปบนพื้น ทันทีที่มันทะลักออกมาจากร่างของแกะ พวกมันก็ดูดซับเข้าไปในมีด และในเวลาชั่วครู่ร่างกายของแกะก็ถูกดูดจนแห้ง เมื่อแกะตัวแรกตายไปแล้ว เด็กผู้หญิงก็เดินไปหาแกะอีกตัว พวกแกะตัวสั่นอย่างรุนแรง แต่พวกมันไม่กล้าจะขัดขืน เด็กผู้หญิงยกมีดขึ้นและแทงเข้าไปในแกะตัวต่อไป และเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้เลือดของมันถูกดูดจนแห้ง ฮันเซนตกใจกับภาพที่เห็น เด็กผู้หญิงนั้นกำลังดำเนินการฆ่าแกะต่อไปเรื่อยๆ และไม่มีพวกมันเลยสักตัวที่ขัดขืน ดูเหมือนกับว่าพวกแกะทั้งหมดเข้าคิวเพื่อจะถูกฆ่าทีละตัวทีละตัว ไม่นานแกะที่ตายไปก็เพิ่มขึ้นจนถึง 100 ตัว ในตอนนี้ใบมีดของเด็กผู้หญิงนั้นแดงเหมือนกับเลือด ดูเหมือนกับว่าเลือดพร้อมที่จะหยดออกมาจากมันได้ทุกเมื่อ กลิ่นของเลือดนั้นรุนแรงมากๆ และฮันเซนก็สัมผัสถึงมันได้จากระยะไกล มันเป็นกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียน มันต้องมีบางสิ่งผิดปกติกับมีดของเด็กผู้หญิงคนนั้น ฮันเซนขมวดคิ้วขณะที่จ้องมองไปที่อาวุธในมือของเธอ ออร่าของเด็กผู้หญิงนั้นไม่ได้ดูแข็งแกร่งอะไรมากนัก แต่มีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวและแปลกประหลาดเกี่ยวกับมีดในมือของเธอ มันดูยิ่งใหญ่กว่าออร่าของเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ควรจะใช้อาวุธที่ทรงพลังขนาดนั้นได้ แต่เธอใช้มันได้อย่างง่ายดายและเธอก็ไม่ได้ถูกกลืนกินโดยพลังของมีดอีกด้วย นี่เป็นสถานการณ์ที่ฮันเซนไม่เคยพบเห็นมาก่อน ก่อนที่ฮันเซนจะกลายเป็นระดับเทพเจ้านั้นแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถใช้พลังของสมบัติระดับเทพเจ้าเต็ม 100%ได้ แต่แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้กลับใช้มีดที่ดูทรงพลังยิ่งกว่าตัวเธอได้อย่างง่ายดาย ทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์นี้เป็นอะไรที่แปลกประหลาด พวกแกะคงจะหวาดกลัวมีดเล่มนั้นมากกว่าที่พวกมันจะหวาดกลัวเด็กผู้หญิง ฮันเซนคาดเดา แต่เขายังคงไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดังนั้นเขาจึงมองไปที่มีดต่อไป มีดของเด็กผู้หญิงเป็นมีดสั้นที่ประกอบไปด้วยด้ามจับไม้และใบมีดเหล็ก ด้ามจับไม้มีความยาว 7 นิ้ว แต่ฮันเซนไม่สามารถสรุปได้ว่ามันทำขึ้นมาจากไม้แบบไหน ด้ามจับมีสีคล้ำจนเกือบจะเป็นสีดำ ส่วนใบมีดนั้นมีความยาว 1 ฟุต มันมีรูปร่างเหมือนกับพระจันทร์เสี้ยว และเนื่องจากมันดูดเลือดเข้าไปเป็นจำนวนมาก มันจึงเรืองแสงสีแดง ดูเหมือนกับว่ามันเริ่มจะมีเลือดไหลออกมาจากปลายของมันได้ทุกเมื่อ เด็กผู้หญิงดูเหมือนว่าไม่ได้พกปลอกมีดมาด้วย เมื่อดูจากรูปร่างของมีดแล้วฮันเซนคาดเดาว่ามีดนั้นไม่ใช่อาวุธสำหรับการต่อสู้ มันดูเหมือนกับมีดของพ่อครัวหรือเครื่องมือของคนขายเนื้อมากกว่า หลังจากนั้นจู่ๆฮันเซนก็รู้สึกหนาวขึ้นมา บางทีมันอาจจะเป็นเพราะมีดนั้นดูดเลือดไปมาก แต่ขณะที่อยู่ใต้แสงอาทิตย์ฮันเซนเห็นใบมีดปล่อยแสงสีเลือดออกมา แสงสีเลือดนั้นก่อตัวเป็นเงาของปีศาจสีแดง ยิ่งแกะถูกเด็กสาวฆ่าตายไปมากเท่าไหร่เลือดที่เจ้าปีศาจดูดเข้าไปก็มากขึ้นเท่านั้น ปีศาจสีเลือดนั้นดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆยิ่งเวลาผ่านไป ในตอนที่เด็กผู้หญิงฆ่าแกะตัวที่ 1,000 เงาของมีดเล่มนั้นก็ก่อตัวเป็นเปลวเพลิงสีเลือดที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดูเหมือนว่าฝูงแกะจะกลัวมีดเล่มนั้นจริงๆด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาด เด็กผู้หญิงคนนั้นดูอ่อนแอ แต่เธอใช้อาวุธที่น่ากลัวขนาดนั้นได้ยังไง และพลังของมีดก็ไม่ได้กลืนกินเธอด้วย ฮันเซนคิดกับตนเองขณะที่สังเกตเด็กผู้หญิงและมีดของเธอ ทันใดนั้นฮันเซนก็รู้สึกหนาวจนถึงกระดูกสันหลัง เขาโฟกัสไปที่มีดมากเกินไป และเงาของปีศาจสีเลือดก็ค้นพบการมีอยู่ของเขา จู่ๆร่างเงาของปีศาจก็หันมา เบ้าตาของมันว่างเปล่ายกเว้นก็แต่เปลวไฟสีเลือด และไฟนั่นตอนนี้ก็จ้องมองมาที่ฮันเซน ก่อนที่ฮันเซนจะได้ทำอะไรมีดก็ปลดปล่อยเสียงหึ่งๆที่แปลกประหลาดออกมา หลังจากนั้นมีดก็เริ่มบินตรงมาในทิศทางของเขา ร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นถูกลากตามมาขณะที่อาวุธพุ่งตรงเข้าไปหาฮันเซน ฮันเซนเห็นเงาปีศาจสีเลือดอย่างชัดเจนมันอ้าปากเพื่อจะกลืนกินเขาเข้าไป ขณะเดียวกันในตอนที่เด็กผู้หญิงเห็นฮันเซนเธอก็ดูประหลาดใจ ฮันเซนเตรียมตัวจะต่อสู้แต่เด็กผู้หญิงดึงมือกลับไป เด็กผู้หญิงพยายามจะหยุดมีดจากการพุ่งตรงเข้าไปหาฮันเซนแต่พละกำลังของเธอน้อยเกินไป และมีดเล่มนั้นก็ดูกระหายเลือดอย่างมาก เธอใช้มือทั้งสองข้างจับมีดเอาไว้และดึงอย่างสุดกำลัง แต่ความพยายามของเธอไร้ประโยชน์ เธอไม่สามารถหยุดมีดเอาไว้ได้ และร่างที่บอบบางของเธอก็ถูกดึงไปข้างหน้าเรื่อยๆ ฮันเซนขมวดคิ้วยิ่งกว่าเดิม เขาเตรียมตัวจะต่อสู้แต่ทันใดนั้นเด็กผู้หญิงก็กดมือของเธอกับใบมีด ใบมีดเฉือนเข้าไปในผิวหนังของเธอ และเลือดที่ไหลออกมาก็ถูกดูดเข้าไปในมีดอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นมีดก็สงบนิ่ง เงาของปีศาจสีเลือดนั้นยังมองเห็นได้ แต่มันถูกหยุดยั้งเอาไว้โดยพลังบางอย่าง แสงสีเลือดที่ก่อตัวขึ้นเป็นเงาของปีศาจสีแดงนั้นมัวลงไปเล็กน้อย
ไม่แปลกใจเลยที่เธอใช้มีดประหลาดนั้นได้ บางสิ่งเกี่ยวกับร่างกายของเธอนั้นพิเศษ เธอคงจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติกับมีดเล่มนี้
ฮันเซนเริ่มคิดกับตนเอง เมื่อดูจากท่าทางของเด็กผู้หญิงแล้วดูเหมือนเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายอะไร ฮันเซนจึงเดินเข้าไปหาและถาม
หนูน้อย เจ้ามีชื่อว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ
หนีไป รีบหนีไปจากที่นี่ เด็กผู้หญิงพูดอย่างรีบร้อนขณะที่ยังคงจับมีดเอาไว้แน่น
ทำไมข้าต้องหนีไปด้วย
ฮันเซนถามขณะที่ยังยืนนิ่งอยู่กับที่ ข้าควบคุมมันได้ไม่นานนัก มันจะฆ่าเจ้า รีบหนีไป เด็กผู้หญิงพูดด้วยเสียงที่ดูตื่นตระหนก ฮันเซนมองเด็กผู้หญิงที่กำลังจับมีดเอาไว้ มือของเธอยังคงมีเลือดไหลออกมาเรื่อยๆขณะที่เลือดของเธอไหลออกมาสู่ใบมีด ออร่าของมีดก็จางลงไปเล็กน้อยแต่มันก็ยังคงไม่ได้หายไป ออร่าของมีดยังอยู่ที่นี่และมันกำลังโหยหวนเบาๆ ฮันเซนรู้ว่าถ้าเด็กผู้หญิงหยุดให้เลือดกับมันเมื่อไหร่ มีดก็จะไล่ล่าเขาอีกครั้ง
ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปตามที่เจ้าบอก แต่เจ้าช่วยบอกข้าได้ไหมว่าข้าจะออกไปจากดาวดวงนี้ได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งเจ้ามีชื่อว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนรู้ว่าถ้าเขายังอยู่ที่นี่ต่อไปเขาจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเธอยิ่งกว่าเดิม ด้วยเหตุนั้นเขาจึงหมอบลงเพื่อเตรียมตัวจะกระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้า เด็กผู้หญิงส่ายหัว ข้าไม่รู้ แต่เจ้าจำเป็นต้องหนีไปให้เร็วที่สุด
ข้าจะทำแบบนั้น แต่ว่าเจ้าช่วยบอกชื่อของเจ้าหน่อยได้ไหม
ฮันเซนถาม กูหวานเออ ตอนนี้เจ้าควรไปได้แล้ว ไปให้ไกลจากที่นี่และอย่าได้กลับมาจนกว่าข้าจะไปแล้ว เด็กผู้หญิงพูด ฮันเซนเตรียมตัวจะจากไป แต่ในตอนที่เขาได้ยินชื่อของเธอร่างกายของเขาก็หยุดนิ่งไป เขามองไปที่เด็กผู้หญิงด้วยความแปลกใจและถาม
ชื่อของเจ้าคือกูหวานเอ๋อ เจ้ารู้จักไผ่เดียวดายไหม
ฮันเซนจำได้ว่าครั้งหนึ่งไผ่เดียวดายเคยบอกว่าน้องสาวของเขามีชื่อว่าหวานเอ๋อ และเนื่องจากเธอทำการอธิษฐานกับพระเจ้าและถูกพระเจ้าพาตัวไป นั่นเป็นเหตุผลที่ชายคนนั้นไม่สามารถปล่อยไปได้ ถ้าฮันเซนจำได้ถูกต้องน้องสาวของไผ่เดียวดายอายุราวๆ10 ขวบในตอนที่เธอถูกลักพาตัวไป มันผ่านมาหลายปีแล้ว ดังนั้นน้องสาวของไผ่เดียวดายก็ควรจะโตขึ้นแล้ว การที่มาพบเธอในร่างเด็กนั้นเป็นอะไรที่น่าประหลาด เจ้ารู้จักพี่ชายของข้า รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของกูหวานเอ๋อขณะที่เธอมองมาที่ฮันเซน
ข้ารู้จักเขา พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ และที่นี่คือที่ไหนกัน
ฮันเซนพูดและเหลือบไปมองที่ใบมีดของเธอ ฮันเซนจะจากไปถ้าพวกเขาเป็นแค่คนแปลกหน้า แต่ตอนนี้เมื่อเขารู้ว่าเด็กคนนี้เป็นน้องสาวของไผ่เดียวดายเขาก็ไม่สามารถจากไปทั้งๆแบบนี้ได้
ที่นี่คือฟาร์มของพระเจ้า มันเป็นเหมือนกับบุฟเฟ่สำหรับมีดเทพ พระเจ้าพาข้ามาที่นี่เพื่อคอยดูแลมีด
กูวานเอ๋ออธิบายหลังจากนั้นเธอก็รีบถาม พี่ชายของข้าสบายดีไหม ถึงแม้คำอธิบายของกูอานเอ๋อจะสั้นมากๆแต่ฮันเซนก็เข้าใจ เธอถูกพาตัวมาโดยพระเจ้า หลังจากนั้นพระเจ้าก็มอบมีดเล่มนี้ให้กับเธอ และมอบหมายให้เธอคอยดูแลมัน มีดเทพเล่มนี้ดูเหมือนจะกลืนกินเลือดของสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร ที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าฟาร์มของพระเจ้า แต่มันเป็นแค่หนึ่งในหลาย ๆ ที่ มันมีดวงดาวที่คล้ายคลึงกันอยู่มากมายในระบบจักรวาลแห่งนี้ และกูวานเอ๋อก็จำเป็นต้องทำตามตารางเวลาอย่างเคร่งครัด เธอจะพามีดไปแต่ละดวงดาวตามเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้และปล่อยให้มีดเทพนี้กลืนกินเลือดของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ฮันเซนยังบอกได้อีกว่ามันมีช่องโหว่ในสิ่งที่เธอบอกกับเขา เธอปิดบังบางอย่างอยู่
นอกจากเลือดของพวกซีโนเจนิกแล้ว มันจำเป็นต้องกินเลือดของเจ้าด้วยถูกไหม
ฮันเซนถามกูวานเอ๋อไปตรงๆ กูวานเอ๋อพยักหน้าและฝืนยิ้มออกมา ข้าจำเป็นต้องให้เลือดของตัวเองกับมันทุกๆวัน แต่ไม่ต้องกังวล ข้ามีร่างกายที่เป็นอมตะ ในตอนที่ข้าหลับร่างกายของข้าก็จะฟื้นตัว ข้าไม่เป็นอะไร แต่พี่ชายของข้าล่ะ เขาสบายดีไหม ถ้าเจ้าออกไปจากที่นี่ได้สำเร็จ อย่าบอกกับเขาได้ไหมว่าเจ้าพบกับข้า
ไม่
ฮันเซนรู้สึกแย่ ถึงแม้กูวานเอ๋อจะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตนเองมากนัก แต่ฮันเซนก็รู้ว่าพระเจ้าต้องทำบางสิ่งที่โหดร้ายกับเธอ พระเจ้าพากูวานเอ๋อมาที่นี่และมอบร่างกายที่เป็นอมตะให้กับเธอเพื่อที่เธอจะได้มอบเลือดให้กับมีด กูวานเอ๋อถูกบังคับให้สังเวยเลือดของตนเอง ซึ่งทุกวันเธอจะต้องมอบเลือดของตนเองให้กับมีดโดยไม่มีข้อยกเว้น เธอไม่สามารถแม้แต่จะตายได้
เจ้าหมายความว่ายังไงที่ว่าไม่ เกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของข้า พระเจ้าให้สัญญากับข้าว่า ถ้าข้าช่วยดูแลมีดนี่ เขาจะให้พี่ชายของข้ามีชีวิตที่ดี
กูวานเอ๋อดูซีดไป ร่างกายของเธอมีขนาดเล็กและเห็นได้ชัดว่าเธอไม่มีเลือดมากนัก เลือดของเธอไหลออกมานานเกินไปและร่างกายของเธอก็ไม่สามารถทนต่อไปได้แล้ว
ถ้าเจ้าไม่ได้อยู่ด้วย โลกนี้ไม่มีความหมายอะไรกับเขา
แฮนเซนเดินมาตรงหน้ากูวานเอ๋อและยืดมือออกไปแย่งมีดจากมือของเธอ
มอบมีดนั่นให้กับข้า
ไม่ ไม่ เจ้าควรไปได้แล้ว มันจะฆ่าเจ้า กูวานเอ๋อถอยก้าวหลังไป ฮันเซนรู้ว่ากูวานเอ๋อไม่ได้พูดโกหก ตั้งแต่ที่เขาสัมผัสมีดเล่มนั้นเขาก็รู้ว่ามันเป็นอาวุธที่โหดร้าย นั่นเป็นเหตุผลที่ฮันเซนคิดจะหนีไปในตอนแรก เขาไม่อยากจะเอาตนเองมาเสี่ยง แต่ตอนนี้เมื่อเขารู้ว่าน้องสาวของไผ่เดียวดายอยู่ที่นี่ และเธอกำลังถูกทรมาน เขาก็ไม่สามารถปล่อยเธอไปตามชะตากรรมได้ เขาต้องช่วยเธอไม่ว่าอย่างไงก็ตาม เขาหวังที่จะพากูวานเอ๋อไปจากที่นี่
มันฆ่าข้าไม่ได้
แฮนเซนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแย่งมีดออกมาจากมือของกูวานเอ๋อ ดวงตาของกูวานเอ๋อเบิกกว้างในตอนที่เธอเห็นว่ามีดไม่ได้อยู่ในมือของเธออีกแล้ว เธอพูดขึ้นว่า รีบคืนมันมาให้กับข้าเดี๋ยวนี้ นี่คือมีดเทพ มันน่ากลัวมากๆ แล้วมันก็จะฆ่าเจ้า แฮนเซนเพิกเฉยต่อกูวานเอ๋อ เขาถือมีดเอาไว้และสังเกตใบมีดอย่างระมัดระวัง เมื่อไม่มีเลือดของกูวานเอ๋อ สีเลือดของโลหะก็เริ่มจางหายไป เงาของปีศาจก็เริ่มจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันหันมามองที่แฮนเซนและมีดก็เริ่มจะสั่นไหวในมือของเขาตูม
ในตอนที่มีดรู้สึกตัวว่าฮันเซนกำลังจับมันอยู่ แสงสีเลือดก็ส่องสว่างรอบตัวมีด พลังของฮันเซนไม่เพียงพอจะจับมีดเอาไว้ได้ และมีดก็บินออกจากมือของเขาไป เงาปีศาจของมีดก่อตัวเป็นร่างกายที่ทำขึ้นมาจากเปลวไฟสีเลือด มันก่อตัวเป็นรูปร่างของมนุษย์ที่กำลังลุกเป็นไฟ มันถือมีดเอาไว้ในมือและดวงตาสีแดงที่กวงโบกของมันก็จ้องตรงมาที่ฮันเซนราวกับว่ามันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการดื่มเลือดของเขา เงาสีเลือดเริ่มเคลื่อนไหว มีดฉีกผ่านอวกาศขณะที่มันฟันออกไปเพื่อโจมตีฮันเซนอย่าฆ่าเขา กูวานเอ๋อตะโกน เธอก้าวเข้ามาตรงหน้าฮันเซนและกางแขนออก ก่อนที่มีดนั้นจะเข้ามาสัมผัสเธอได้ฮันเซนก็จับตัวเด็กผู้หญิงตัวน้อยมาอยู่ด้านหลัง เขาชกหมัดออกไปปะทะกับมีดพร้อมกับพูดว่า
จำเอาไว้ว่า ไม่ว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหน เด็กผู้หญิงควรจะอยู่หลังผู้ชายและถูกปกป้อง
ตูมขณะที่เขากำลังพูดกำปั้นและมีดก็ปะทะกันลับก่อให้เกิดขึ้นกระแทกที่ฉีกเข้าไปในทุ่งหญ้ารอบๆตัวพวกเขาจนก่อให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ แกะที่อยู่ใกล้เคียงถูกลูกหลงไปด้วย เมื่อแรงระเบิดซัดมาถูกพวกแกะมันก็เหลือแค่เลือดนองอยู่บนพื้นฮันเซนไม่ได้กระเด็นถอยไปด้านหลัง แต่เขารู้สึกว่าบางสิ่งฉีกขาดในอกของเขา เขารู้สึกอยากจะกระอักเลือดออกมาแต่เขาอดกลั้นเอาไว้ มีดเทพส่งเสียงคำรามราวกับอสูรที่ชั่วร้ายกำลังประกาศท้า วินาทีต่อมาวิชาจีโน่ทั้งสี่ของฮันเซนก็ทำงานภายในร่างกายของเขา เขารวมร่างกับมนตาและเข้าสู่โหมดร่างต่อสู้ซีโนเจเนอิกจบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ